สุสสูสัง ละภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา
อย่างพุทโธเนี่ยก็คือสายสมถะ แต่พอพุทโธถึงจุดจุดหนึ่ง มันต้องคลายออกมาเพื่อพิจารณาไม่ให้ยึดติดต้องถอนถอนอารมณ์เอง แต่ส่วนมากพอพอเพ่งแล้วมันจะถอนยากเพราะมันติด นะโยมพอโยมฝึกมาอย่างนี้มาแล้วมาฝึกวิปัสสนาแล้วโยมจะ กำหนด สับสน คือมันเคยเพ่งหนักไง พอเพ่งหนักแล้วมาถอนแล้วก็เพ่งเบาๆเพ่งกลางๆมันก็ ไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับที่เราฝึกมันไปไม่สุด เท่านั้นเองมันก็ ค้างๆละลาละลัง แล้วยิ่งมาเดินจงกรมโดยโยมยิ่ง ยิ่ง ไม่ไม่สะดวกอ่ะ มันกำกำกับลมหายใจ อานาปานสติ มันขัดกัน ขัดเพราะอะไร ขัดเพราะเราเคยกำหนดจังหวะนี้ พอมาเปลี่ยนกำหนดอีกจังหวะหนึ่งมันก็ขัดกัน เรื่องของเรื่องเท่านั้นเองแต่ถ้าเข้าใจปรับได้ มันจะกลมกลืนได้หมด เพราะในสมถะก็มีวิปัสสนา ในวิปัสสนาก็มีสมถะเหมือนอย่างโยมเนี่ยนั่งวิปัสสนาเนี่ยตอนแรกต้องเพ่งรวมสมาธิต้องใช้สมถะ พอทรงสมาธิก็ต้องถอยถอยสมาธิที่มันสูงสูงมาเพื่อจะให้สติมันทำงาน เปิดการรับรู้ นะวิปัสสนาที่เราทำจึงจึงต้องมี ยืนเดินนั่งนอนสลับกันเพื่อให้มันสมาธิมันไม่ดิ่งสูงไม่ติดสมาธิ แต่ถ้าเพื่อสมถะคือนั่ง นั่งแล้วก็ เข้าเข้าทางจิตกำหนดจิต คำว่ากำหนดจิตแต่จริงๆแล้วกำหนดลมหายใจ กำหนดกายนี่แหละ แต่จิตมันจะแสดงขึ้นมาเอง ก็ต้องตัดทิ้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 ง นะ ฝึกให้ถูก แล้วโยมจะไม่สับสน ถ้าเผื่อเราได้ก็คือคนใหม่ๆถ้ามาเคยฝึกทางสมถะมา เดินจงกรมให้เยอะๆเพื่อเพื่อฝึกเรียกสติ ใหม่ๆก็จะตีกันจนเบื่อ จะเหนื่อยเพราะเหนื่อยแน่นอนเวทนามันเยอะ วิปัสสนาเวทนามันเยอะมันไม่เพอโยมไปนั่งนิ่งๆสนิทไม่ต้องไปรับรู้อะไรทั้งสิ้นมันสบาย มันไม่มีเวทนาทางจิตมากอย่างมากก็เวทนาทางกายในช่วงที่รวมสมาธิพอทรงสมาธิแล้ว ตัวตัวเวทนามันจะหายเพราะมันไม่มีกายเหมือนกับนั่งไม่มีกายไม่เอากายไง เขาจึงสอนว่าสักแต่ว่ากายมีสักแต่ว่ามีกาย สักแต่ว่ามีกายคือไม่เอากาย เหลือแต่จิต ดังนั้นคำสอนเนี่ยสองสองสายเนี่ย จะต่างกันในช่วงรวมสมาธิทรงสมาธิ แต่พอคลายสมาธิเราจะเริ่มเหมือนกันแหละ พิจารณาอาการสามสิบสองความไม่สวยไม่งาม ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนพระไตรลักษณ์เหมือนกัน พิจารณาพระไตรลักษณ์เหมือนกัน จะมาเจอกันตรงนี้ นะเขาฝากโยมเพราะเห็นคำถามอ่านคำถามแล้วดูเลย รู้เลยว่าโยมฝึกอย่างนี้มา อาตมาถึงบอกโยมต้องกลับไปที่ไปเรียนให้สุดเพราะอาจารย์จะมีวิธีแนะนำให้คลายมาคลายแล้วก็กลับมาพิจารณาตรงนั้นแหละโยมถึงเข้าใจ โยมถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมาสู่โลกความจริงนะ แต่ถ้าเผื่อครูอาจารย์สอนให้ดูนิมิตไอ้นู่นไอ้นี่ดูสัญลักษณ์อ่านให้ออกโยมก็เพลินกับการเพ่งนิมิต ทำได้ไหมทำได้ แต่ต้องรู้ว่า อะไรตัวจริงอะไรหลอก โยมก็ต้องใช้ปัญญาแยกตรงนี้กัน ฝึกแบบไม่มีปัญญาอันตราย วัดพระวัดป่าเนี่ยตรงนั้นทักตรงนี้ทักท่านก็ต้องตั้งสติ นะเดี๋ยวก็มีมาอย่างที่อาตมาพูดเมื่อวานเมื่อวานถ้าไปไปไปเขตพญานาคมันจะเย็นมันจะเงียบจะนิ่ง นะมันจะนิ่งบรรยากาศขนลุกเลยแหละ เพราะงูเขาเลือดเย็นเขาต้องอยู่เย็นๆอุณหภูมิของเขา นะพญานาคอุณหภูมิของเขา แล้วเขาไม่ชอบเสียงดัง เขาไม่ชอบสกปรก นะเห็นโยมไปไหว้พญานาคแล้วก็ไปที่ไหนก็ทำก็เก็บกวาดลานอะไรสะอาดเป็นคนสะอาดว่าไปที่ไหนเทวดาก็ชอบ กายสะอาดแล้วจิตสะอาดยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ เพราะในพุทธประวัตินะหน้าโขดปางหน้าปกไงไหม พระแม้แต่ฤาษี นั่งปฏิบัติก็ชอบชอบอยู่ใกล้เพราะเพราะมันเย็น คนปฏิบัติสมาธิพอหายใจได้ ได้จังหวะเนี่ยร่างกายอุณหภูมิมันจะลดมันจะเย็น การเผาผลาญในร่างกายมันจะน้อย ดังนั้นไม่หิว ไม่หิว นะจะเผาผลาญน้อยจะใช้พลังงานน้อย จะไม่ค่อยหิวจะอิ่ม หายใจให้ได้จังหวะอะไรกัน หายใจให้ถูกหายใจให้สงบ นะ เราจะสามารถอดอาหารได้ตั้งเจ็ดวัน แต่ถ้าเผื่อ น้ำ อดได้ไม่เกินสามวันแต่ถ้าเผื่อร่างกายนิ่งเหมือนกับจำศีลเนี่ย ก็อยู่ได้เจ็ดวัน นี่หลักหลักการการจำศีลของ สัตว์ทั้งหลายซึ่งซึ่ง บางบางตัวเขามีมา อย่างพวกหมีจำศีลตลอดสามเดือนเลยสะสมอาหารไว้ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์มันเป็นการปรับตัวของร่างกาย อย่าดูสัตว์เนี่ยหมีหมีพอกินอาหารเต็มเลยในฤดูร้อนฤดูอะไรหาปลากินปลา เสร็จปั๊บ ไขมันเยอะแล้ว หลบจำศีล ตลอดหน้าหนาวเงี้ย อย่าแปลไปเป็นอภินิหารเพราะเราจะไปไม่ถูกทาง ฝากโยมตรงนี้ไปมันเป็นวิทยาศาสตร์แต่มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีใครอธิบาย เป็นวิทยาศาสตร์ธรรมชาติจาก จากธรรมชาติเราดูจากสัตว์จากต้นไม้อะไรเรียนรู้ได้เลย พฤติกรรมของพวกนี้ อย่างน้ำท่วมเนี่ยพระเนี่ยพระพระเดินธุดงค์เนี่ย ต้องขึ้นไปที่สูง ไปอยู่ใกล้น้ำไม่ได้ เพราะหนึ่งกลางคืนเนี่ยดึกดึกมืดมืดพวกสัตว์ใหญ่จะมากินน้ำเดี๋ยวก็โดนช้างเหยียบตาย สองก็คือว่าดูวันนี้ ฟ้านี่แจ่มเลยแต่ว่าหมดย้ายหลังแหละ เตรียมตัวขึ้นที่สูงได้เดี๋ยวฝนมา น้ำป่ามา พวกนี้รอบตัวต้องต้องรู้แล้วอาหารขบฉันนะพวกนี้ ถามว่าในป่าเด็ดผลมงผลไม้ไม่มีคนประเคนไปไง ก็คือของเกิดตามธรรมชาติไม่มีเจ้าของ ท่านก็ต้องพิจารณา คือวิธีการแนะนำไปบางทีเห็นโยมเถียงกันในนู่นในนี่ อาตมาบอกไม่รู้จะเถียงไปทำไมมันเถียงไม่ได้สร้างสรรค์ มันเถียงเพื่อข่มอีกคนหนึ่งอะ เถียงอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ เถียงธรรมะแบบนี้ไม่มีประโยชน์เออเอ้า คุณมีความรู้สึกดีไหมล่ะปฏิบัติอย่างนี้ดีไหมล่ะปฏิบัติอย่างนี้ดี คุณมีความสงบมีความสุขกายสุขใจ กิเลสมันเบาได้เอาเลย เอาเลยไม่ต้องมานั่งเถียงกันทั้งวิชาการพหูสูตรมันไม่ได้ประโยชน์ พระพุทธองค์อยู่ในอินเดียเจ้าลัทธิร้อยแปดเยอะแยะวิธีคิดเยอะแยะไปหมด ผมก็เออดีผมก็ปรับอย่างทิศหกเนี่ย เขาไหว้หมดเลยหกทิศเบื้องบนเบื้องล่างพระองค์ก็แปล ให้กตัญญูให้รู้คุณ ผู้มีพระคุณทิศหก พราหมณ์ก็เออใช่รับได้ ก็คุยกันได้ ต้องแบบนี้ ไปได้ทุกที่ นี่คือตัวปัญญา นะทานศีลภาวนายังไม่มีปัญญาเพราะเพิ่งเพิ่งฝึกสมาธิเพิ่งแยก จะไปตรงไหนจะไปตรงไหน มีสติมีสัมปชัญญะพอระดับศีลสมาธิปัญญารักษาศีลนะ พอรู้ว่าเกราะป้องกันที่ดีที่สุดคือกายวาจาใจที่บริสุทธิ์ เป็นเกราะแก้วคุ้มครองดีที่สุด ทั้งในชาตินี้ชาติหน้าและชาติต่อๆไป ศีลสมาธิปัญญาสมาธิก็อย่าบอกแบกได้ทั้งสองสูตรแหละ ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา ทำไมพระถึงปฏิบัติธรรมสำเร็จพระอรหันต์จึงเข้านิโรธสมาบัตินั่นคือเอาสมถะ พักฟื้น ในสายในสาย ในสายของวิปัสสนาก็คือพละสมาบัติ พละสมาบัติก็ใช้ตั้งแต่ โสดาบันขึ้นไปอะไรขึ้นไป นะหรือก่อนโสดาบันคือได้แล้วฟอกอ่ะ มันมีเส้นทางของมัน นะโยมปฏิบัติเนี่ยบางทีไม่ต้องไปเถียงสำนักไหนสำนักไหนจับหลักมันให้ถูก ข้อสำคัญคือความเชื่อของเราวัฒนธรรมจารีตประเพณีที่เราฟัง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 กันมาเนี่ย มันก็เลยมานั่งทะเลาะกัน แต่ศาสนาพุทธเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งไม่มีสอง เรื่องเดียวกัน นะไม่ต้องไปทะเลาะเขาก็เออแล้วแต่เขาเขาแค่นี้แค่นี้ก็ว่าไป นะในที่สุดมันมาบรรจบเดียวกัน จุดเดียวกันแล้วก็จะไป อริยะ เนี่ยจะรู้เรื่องเดียวกันหมด ไม่รู้เรื่องที่แตกต่างกันเพราะมันมีกายกับจิตเท่านั้นเอง มันไม่มีสองอื่นมันมีสองตัวเท่านั้นเองกายกับจิตเหมือนกัน นะที่ว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พระองค์ เจอนักพูดนักคิดเยอะแยะไปหมดมันก็ต้องมีวิธี ที่จะบรรยาย นะ ขอฝากโยมไปนะ แล้วพอปฏิบัติได้เอาเอาแนวของวิปัสสนาพอปฏิบัติได้ กายเวทนาผ่านเวทนาจิตมันสงบทรงสมาธิแล้ว พอทรงสมาธิแล้ว เราก็พิจารณาตอนนี้อารมณ์เป็นปัจจุบัน นะ อ่านตัวออกก็คือว่า ทวนนั่นเอง โยมจะพอมันสงบแล้วมันจะทวนชีวิตตัวโยมเอง ว่าเราตั้งแต่มันจะมันจะเห็นภาพชัดตั้งแต่พอมันนิ่งภาพเก่าๆมันจะขึ้นมา ตั้งแต่ตรงนั้นเราทำอะไรผิดทำอะไรถูกมามั่ง อุจรจุดแข็งคือกิเลสของเราหนักไปทางไหนเราขี้โมโห เราขี้ใจน้อยเราประเภทพวกโศกเศร้าง่าย อ่อนไหวง่ายโศกเศร้าง่ายมันก็จะเห็นอ่านตัวออกนี่อ่านจุดอ่อนตัวเอง อย่าไปอ่านจุดแข็งอ่านจุดเด่นมันก็จะหลงตัวเอง เขาต้องการทวนให้เราเออดีแล้ว ปรับปรุงตรงนี้นะจุดที่ยังมองไม่เห็น มาตรงนี้ให้ได้โยมมาตรงนี้ให้ได้มาถึงแล้วนิ่งๆแล้วก็ทวนยอมรับตัวเองนั่นเอง ยอมรับตัวเองว่าเรามีจุดอ่อนจุดแข็งมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าอ่านตัวออก ยอมรับตัวเอง นะไม่ใช่อ่านตัวออกว่าข้าพเจ้าเก่งอย่างนั้นข้าพเจ้าเก่งอย่างนี้ไอ้นี่พาหลง ไอ้ที่ข้าพเจ้าเก่งอย่างนั้นข้าพเจ้าเก่งอย่างนี้เหนือฟ้ายังมีฟ้า เก่งไม่จริงหรอก มันมีคนเก่งกว่าเสมอ นั้นไปอ่านข้างนอกไปอ่านแล้วไปแข่งกับใครเขาไม่มีประโยชน์ ทวนตัวเองหาหาตัวเองให้เจอเนี่ยมีประโยชน์ที่สุดอ๋อจุดอ่อนนี้เราขี้โมโหนะ เราโกรธมาโกรธมากไปได้สามวันสามคืนกินไม่ได้นอนไม่หลับต้องต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มัน ลดความโกรธ มันหยุดแค่ใจคิดไม่ได้สะกดที่ใจไม่ได้มันต้องไปวาจาไปกาย มันถึงจะจบ เราทวนให้ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยสร้างศัตรูแล้วก็ ก็เครียดมีชีวิตแบบเครียด เนี่ยพอพออ่านตัวออกแล้วลดลงอย่างแค่หงุดหงิดพอไม่ถึงโกรธ พอก่อนก่อนจะโกรธปุ๊บกำหนดทันที ใช้กรรมฐาน นี่คืออ่านตัวออก ใช้วิธีแก้วันนี้เรายังไม่เก่งเรายังไม่ได้แต่รู้ทางแล้ว นี่เรียกว่าอ่านตัวออกได้เลยเริ่มตั้งแต่นี้เลย เพราะใครจะมารู้จักตัวเราดีเท่าตัวเรา เพียงแต่เราไม่ได้มองเท่านั้นเอง ไม่ได้อ่านตัวเราเอง บอกตัวได้พอรู้ว่าอย่างนี้ต้องเอาทำนะกำหนดนี้ต้องเปลี่ยนนี่มันเป็นเวทนามันเป็นอกุศลกุศลอกุศลนี่คือบอกตัวได้อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล ทำอย่างนี้เดือดร้อนแน่ นะแต่ถ้าเผื่อ มันเตือนตัวเองไม่ได้บอกไม่ได้มันก็จะฝืนทำ ถามว่าโยมรู้ไหมโยมฉลาดพอที่รู้หมด โยมมีปัญญาพอที่จะรู้หมดว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูก แต่มันฝืนกิเลสไม่ได้มันถึงบอกตัวแล้วก็มันไม่ฟังอ่ะ แต่ถ้าบอกตัวได้เบรกตัวได้ให้ใจช้าๆลิ้นปี่ รู้หนอ รู้หนอให้เวลามันเคลื่อนผ่านไปก่อน อย่าพึ่งพอขึ้นปุ๊บอารมณ์มาปุ๊บเจตสิกทำงานปุ๊บออกเลยเงี้ย ต้องกำหนดที่เจตสิกคือรู้หนอรู้หนอคิดหนอกินหนอ อย่าให้มัน มันฟุ้งมันขยาย จนอารมณ์เนี่ยมันซาลงไปแล้วเจตสิกมันซามันเปลี่ยนอารมณ์เพราะตามหลักมันจะไม่มีอารมณ์ไหนคงทนถ้าโยมทนนิ่งได้ นิ่งได้ทนได้ดีได้ ลึกซึ้งนะคำนี้ อาตมาเห็นคำนี้ที่กุฏิหลวงพ่อนิ่งได้ทนได้ดีได้ บางทีหลวงพ่อลงช้าหลวงพ่อท่านอาพาธไม่สบายสองโมงแล้วยังไม่ลงมาเริ่มบ่นแหละกึมกำกึมมำ บางคนก็ลุกกลับเลย มันไม่ใช่แค่ป้ายบอกรอหลวงพ่อก่อนนะ มันบอกให้สะกดสะกดอารมณ์สะกดเจตสิกให้ได้ซะก่อน แปลกันให้ดีนะ ตอนเจตสิกขึ้นอารมณ์หวือหวาอยากจะออกไปทางกายวาจาใจแล้วหายใจช้าๆลิ้นปี่เปลี่ยน ฟอกซะ ให้เวลามันเคลื่อนผ่านไปสงบ แล้วเราจะเฉยๆเราจะเราจะเคลียร์ได้ ใช้ตัวเป็นพอใช้ตัวเป็นนี่หมายความว่า อะไรที่เราชำนาญเพราะเราเคลียร์มาสองระบบแล้ว ไม่ตามใจกิเลสแล้วอะไรที่เราเก่ง skill เราเก่งทักษะเราเก่งเราชำนาญตรงไหน หยิบมาสร้างโอกาส หยิบมาสร้างโอกาสในชีวิตอาโยมทำอะไรทำกับข้าวเก่งทำน้ำพริกเก่งทำอะไรเก่งอ้าวเปิดเปิดเอานี่เลยเอา skill ทักษะความชำนาญไป นะ อย่าดูถูกอาชีพอย่าดูถูกเงินสลึงห้าสิบอย่าดูถูก นี่คือใช้ตัวเป็น อย่าดูถูกสลึงห้าสิบ แล้วก็สำคัญ บริหารเวลาดีๆนี่ใช้ตัวเป็นเวลาเอ้ยอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา เห็นตัวตายนั่นคือ เราต้องรีบทำอะไรยังไม่ได้ทำ เวลามันเร็วมากนะ ไม่เคยรักษาศีลไม่เคยทำทานไม่เคยภาวนา รีบทำซะเสียดายเวลาซะ เห็นตัวตายเวลามัน น้อยเหลือเกิน นะเวลามันน้อยเหลือเกินนี่เห็นตัวตายคลายทิฏฐิก็คืออะไรยึดมั่นถือมั่น คืออันนี้ต้องมีปัญญาระดับปัญญาถึงผ่านจิตตานุปัสสนาที่เล่นกับอารมณ์มาแล้วเลิกเล่นได้แล้ว คลายทิฏฐิ ไอ้คนมีทิฏฐิมันเล่นกับอารมณ์ทั้งนั้นเนี่ยมันถึงมีทิฏฐิ นะ แปลให้ถูกนะ อธิบายให้ฟัง ดำริชอบ นะมันก็จะรวมหมดประมวลตกผลึกแล้วแหละดำริชอบ ชีวิตเราจะไปทางไหนดีเราสี่สิบห้าสิบแล้วจะเดินไปทางไหนดีเช็คทุกปี Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดเช็คทุกปีดำริชอบ กรรมฐานเนี่ยโยมพอนั่งแล้วโยมโยมจะได้อะไรเยอะแยะ นะ แล้วพอดำริชอบแล้วก็เริ่มลงมือทำไม่ใช่คิดอย่างเดียวแต่ไม่ทำ ประกอบกิจการทั้งหลายทำซะ วางแผนดีๆนะวางแผนในนู่นในนี่ดีๆเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมืออะไรให้มันพร้อมแล้วก็ไป ตามความชำนาญตามหกข้อเลยเนี่ย ชีวิตโยมยังไงก็สู้ได้ฟื้น ยังไงก็ฟื้น ต่อให้มีหนี้มีสินเยอะแยะยังไงมันก็ฟื้น เพราะเราเดินไม่เดินด้วยอารมณ์ไง เราไม่ใช้ชีวิตด้วยอารมณ์เราใช้ชีวิตด้วยปัญญา ที่มีอยู่ในตัวเราความชำนาญในตัวเราความรู้ในตัวเรา เอามาสร้างโอกาสให้ตัวเอง โยมเป็นครูตัวเองได้เลยนะอาตมาแปลคำนี้คือเป็นครูเลยเป็นผู้รู้ได้เลย เราไม่ต้องไปฟัง ติวเตอร์ที่ไหนเทรนเนอร์ที่ไหนมา train เรา เรา train ตัวเองได้ พุทโธต้องมาถึงตรงนี้ ถึงจะรู้แจ้ง พอแล้วมันเริ่มอาจจะต่างกันแต่พอในลงสุดท้ายเหมือนกันพุทโธถึงแม้จะสมถะ แต่ก็ต้องอ่านตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นตัวตายคลายทิฏฐิดำริชอบประกอบกิจที่เป็นกุศล แล้วก็ได้ผลอนันต์ เป็นหลักฐานสำคัญของชีวิตหลักฐานก็คือ ความดีในชาตินี้ชาติหน้าชาติต่อๆไปเป็นหลักฐานการันตีว่า เรามีบุญเก่าแน่นอน เป็นหลักฐานชีวิต นะขออธิบายโยมนะ ลึกซึ้งนะกรรมฐานลึกซึ้ง จะแปลตื้นแปลกลางแปลสูงก็ได้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน นะ
ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังช่องคัดสรรธรรม ขอบพระคุณครับ